อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมผู้ติดตาม Facebook Fanpage The Room สิบสี่ ทุกท่านนะครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับแอดมินคอปเตอร์ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะซึ่งเดี๋ยวทางฝั่งทีมทนายความของพรรคเพื่อไทยจะมายื่นถึงกรณีคลิปเสียงหลุดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอติดตามอันนี้ก็นำโดยคุณนรวิทย์ ล่าแหล่งทนายความของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไร
สอบถามประเด็นวันนี้ที่มาครับพี่นรวิทย์ครับว่ามายื่นหนังสือเรื่องอะไรไงครับ
ครับ ก็ วันนี้ผมในฐานะที่ เป็นผู้รับมอบอำนาจของพรรคเพื่อไทย และก็เป็นผู้สมัคร แบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับได้รับมอบหมายให้มายื่น ให้ต่อคณะกรรมการกกต.เพื่อให้สืบสวนสอบสวนกรณีคลิปเสียงผู้อยู่ในในคลิปนะครับว่าน่าจะเข้าข่ายกระทำผิดผิดกฎหมายหรือไม่ นะครับโดยมีการยื่นในอยู่สามประเด็นนะครับประเด็นแรกก็จะเป็นเรื่องของการเป็นการกระทำที่มีการคำพูดที่เป็นการจูงใจ ให้ให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของพรรคและก็ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับแล้วก็อันที่สองก็เกี่ยวกับเรื่องของสัญญาว่าจะให้ในเรื่องของตำแหน่งต่างๆนะครับอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของการว่า ผู้พูดนั้นน่ะใช้อำนาจตำแหน่ง ในฐานะที่เป็นข้าราชการในฐานะรัฐมนตรี เข้าข่าย เป็นการแทรกแซงหรือไม่นะครับก็จะเป็นสามประเด็นในชั้นนี้นะครับครับผม
ในเรื่องของโทษที่ระบุไว้ในความผิดมันมีอะไรยังไงบ้างครับ
โทษโทษนี้นะครับก็จะเป็นจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีแล้วก็ตัดสิทธิ์ ทางการเมืองอีกยี่สิบปี
ครับ
นะครับโทษที่ทั้งทั้งทั้งสามข้อกล่าวหานี้ นะครับ
ประเด็นนี้มันกระทบกับ ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ก็ก็กระทบต่อคะแนนนิยมนะครับเพราะว่ามีการกล่าวถึงว่าพรรค เลือกตั้งมายังไงก็ก็ได้เป็นแค่ฝ่ายฝ่ายค้าน การเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ได้มีการรับการสนับสนุนอย่างอื่นนะครับก็กระทบต่อผู้สมัครที่เขากำลังหาเสียงอยู่รวมทั้งตัวผู้สมัครด้วยแล้วก็มีการพูดถึงว่าอย่าให้การสนับสนุนของผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ให้ไปสนับสนุนพรรคของที่คนที่กล่าวถึงนะครับก็คือคนของพรรคภูมิใจไทยที่เขาพูดถึงนะครับครับ
หลักฐานที่ปรากฏเรามองว่ามันมีความชัดเจนมากขนาดไหนที่กกตจะดำเนินการได้ครับ
เอ่อเรา ในเบื้องต้นเราเราเราเชื่อโดยสุจริตนะครับว่ามีความ <coughs> มีความมั่นคงนะครับเนื่องจากว่า นอกจากที่เรามีคลิปที่ปรากฏแล้วเนี่ยนะครับตัวคนที่บุตรคนที่สนทนาเนี่ย รู้กับกับบุคคลที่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 เข้าข่ายกับการกระทำความผิดเนี่ยนะครับเขาก็มายืนยันว่าเป็นตัวเขาที่อยู่ในอยู่ในคลิปนั้นด้วย นะครับอันนี้เป็นหลักฐานที่ดีนะครับเราจึงมั่นใจว่าว่าเรามีหลักฐานที่ที่พอสมควรที่สามารถที่นำเสนอให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งดำเนินการได้ครับ
พี่นรวิทย์มีมุมมองไงที่บุคคลที่อาจจะอยู่ในคลิปแล้วบอกว่าไม่ให้เสียงตัวเองเป็นคลิป เอ ไอ เป็นตัดต่ออย่างเงี้ยครับแล้วมีการไปแจ้งความครับ
ก็ เอ่อตัวนั้นก็เป็นเรื่อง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 ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาของของแต่ละคนนะครับก็เป็นเรื่องของเขาไป เอ่อก็ก็ พยายามที่จะปฏิเสธ นะครับก็เป็นเรื่องปกติครับเรื่องปกติครับ
ตั้งแต่มีคลิปมาแล้วก็มีการแถลงข่าวมีการติดต่อมาจากบุคคลในคลิปที่เราเชื่อว่ากระทำผิดไหมคะ
คือคืออย่างนี้ครับเอ่อเรื่องนี้ หลังจากที่มีการคลิปดังกล่าวนี้ถือว่ามีผลกระทบต่อพรรคและก็ผู้สมัครของพรรคนะครับเราก็พยายามสืบสอบว่าคลิปที่มาของคลิปนี้นี่มาจากไหนแล้วก็รวมทั้งว่าใครที่มีส่วนอยู่ในคลิปบ้างนะครับจนได้พบตัวแล้วก็เขาก็มายินดีที่จะมาให้ข้อมูลแล้วก็ยืนยัน ส่งมอบคลิปแล้วก็ส่งมอบยืนยันว่าถ้อยคำที่ที่ปรากฏนั้นเป็นจริงนะครับ
อยากฝากอะไรถึงกกตไหมครับเพื่อไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้ต่อไป
ครับก็ก็เดี๋ยวนี้ก็มีข่าวเยอะนะครับแม้แต่การเลือกตั้งล่วงหน้านะครับก็มีข่าวการการกระทำผิดทางกฎหมายแล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวอยู่เยอะนะครับก็ฝากกกตนะครับเพื่อให้ให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับก็เข้มงวดในการตรวจสอบหรือสายสืบต่างๆคงลงพื้นที่ได้นะครับก็ฝากเรื่องนี้ครับ โอเคนะครับครับขอบคุณครับ ครับ ไป
ที่พรรค คณะกรรมการเลือกตั้งนะที่ทางทีมทนายความของพรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยคุณนรวิทย์ล่าแหล่งจะเดินทางมายื่นหนังสือถึงกกต.กรณีคลิปเสียงหลุด สนทนากับนักการเมืองท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมในจังหวัดแห่งหนึ่งแล้วกันที่ได้มีการอ้างอิงพูดถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลทั้งๆที่ยังไม่ได้มีการเลือกตั้งนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่ากกต.จะมี take action อย่างไรนะเพราะว่า วันนี้ก็ มี มาแถลงข่าวไปแล้วรอบหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยเมื่อเช้านี้นะคุณผู้ชม อันนี้นะครับชมคุณนรวิทย์ล่าแหล่งพร้อมกับทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยก็ได้เดินทางมาถึงจุดยื่น ร้องเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะเพราะมันจะเข้าข้อกฎหมายแล้วก็จะมีการความผิดด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ต้องรอติดตาม ไม่มี
โอ้ย
หยิบให้ด้วย
อ่ะ ยืนทำไมล่ะลูก เซ็นชื่อยัง
เซ็นแล้วเมื่อวาน
ไม่ใช่วันนี้ก็เซ็นอีกไปเซ็นชื่อ ไปเซ็นชื่อ
เซ็นเมื่อวานไปแล้ว
เซ็นทุกวัน
เซ็นเถอะพรุ่งนี้ด้วยได้ปะ
เออได้ เราก็เขียนเซ็นยาวถึง
มีพี่รออยู่นะ
ไม่ได้พี่มันเป็น ไม่มีใช้หมดแล้ว
อันนี้ ของฉันนะทำไมเอาแต่ของพี่พีชอะ
อะไร
ทำไมเอามาแต่ของพี่พีชอะ
อ้าว ก็เมื่อกี้เผื่อมาสองคนนี่ไง ยังไม่ได้ให้เลยเออเอาไปให้พีด้วย เอาไปให้
อ่ะนะครับพี่วินหนูเอามาให้แล้ว อ่ะนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่กกตนะซึ่งทางฝั่งคุณนรวิทย์ก็มีการพูดคุยกับทางผู้ยื่นหนังสือของกกตนะครับเพื่อที่จะจัดเรียงเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะยื่นเรื่องนี้ถึงกกตเพื่อดำเนินการในเรื่องต่อไปนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องรอว่าในผลการสืบสวนของกกตเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่าก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการต่างๆมันก็ต้องผ่านหลายกระบวนการอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมต้องรอติดตามหลังจากนี้นะครับว่า จะเป็นอย่างไรแต่เขาบอกว่าถ้ามันเป็นคลิปเสียงจริงๆเนี่ยมันก็จะเข้าข่ายทางด้านกฎหมายนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าทางเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกตัดต่อโดย เอ ไอ นะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดในวันนี้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอะไรต่ออีกเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมส่วนวันนี้แอดมินคอปเตอร์ขออนุญาตยุติสัญญาณไลฟ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเราเจอกันใน The Room สี่สิบสี่ และ YouTube TikTok ของ The Room สี่สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับ